눈 뜨면 눈
มาเลยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องโซเฟียมาแล้ว channel อีกแล้วนะคะ รายงานตัวค่ะมาแล้วนะจ๊ะ โอเค เริ่มแรกเลยนะคะ ในช่วงที่เรียกว่าเมาส์มอยจ้านะคะ วันนี้มันมี trick เนี่ยสำหรับการดูแลเล็บนะคะของเราให้มีสุขภาพดีนะคะ อย่างแรกเลยนะคะคือ หนึ่ง งดการแทะเล็บนะคะ หรือกัดเล็บต่างๆ เพราะว่าอะไรไหมคะ หนึ่ง ทำให้เชื้อโรคเนี่ยที่อยู่ตรงเล็บตรงมือเนี่ยเข้าปากร่างกายก็สุขภาพแย่แล้วนะคะ แล้วก็ทำให้เล็บของเราเนี่ยก็คือมีการแบบไม่สะอาดเลยประมาณนี้ด้วย แล้วก็ทำให้เสียบุคลิกภาพด้วยประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็อย่างที่สองคือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ พวกโปรตีนต่างๆ เช่นเนื้อนะคะ เนื้อไก่นะคะ แล้วก็เนื้ออกไก่ แล้วก็เป็นส่วนของเป็นประเภทแบบโปรตีนนมอะไรประมาณนี้ ผักใบเขียวต่างๆเป็นต้นนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะ การนำเล็บไปโดนแอลกอฮอล์ด้วยพวกสารเคมีต่างๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่สี่หมั่นทาโลชั่นหรือว่า hand cream นะคะ ในการบำรุงเล็บมือประมาณนี้ด้วยให้แข็งแรงแล้วก็เงางามประมาณนี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ลดการทาเล็บนะคะให้น้อยลงนะคะ ป้องกันการเล็บ มันจะเหลืองเนาะ แล้วก็บางทีอะแบบว่าทาเล็บบ่อยๆอะค่ะ อาจจะแบบทำให้ผิวเล็บอะมันเกิดการอาการบางได้ประมาณนี้ด้วยนะจ๊ะ โอเค อันนี้ก็คือก็คือชื่อ <laughs> ก็คืออันนี้ถึงในช่วงรีวิวกันแล้วนะคะทุกคน วันนี้ว่ามีครีมกันแดดนะคะ เป็นส่วนของแบรนด์นี้คือมีชื่อเสียงมานมนานมากเลย คือแบบคิดว่าทุกๆบ้านน่ะต้องมียี่ห้อนี้แน่ๆเลยนะคะ นั่นก็ได้แก่เป็นครีมกันแดดชะดามนะคะ เป็น nivea นะคะ Sun c and E spf ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะจ๊ะ เป็น nivea นะคะ ก็คือแพ็กเกจแบบน่ารักมาก วิตามินซีแบบส้มๆประมาณนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าอันนี้เคลมมาเลยนะคะว่าเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ผสมผสานวิตามินซีนะคะ ซุปเปอร์วิตามินซี แล้วก็วิตามิน E บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ทำด้วยนวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีของแบบ Double Lock นะคะ ปกป้องผิวหน้าจากรังสี ยู วี เอ ยู วี วี ยู วี บี ประมาณนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้ามีความกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็ลดการหมองคล้ำบนผิวหน้าประมาณนี้ด้วยนะคะ โอเค ที่บอกไปช่วงนี้คือแดดร้อนมาก คือทุกคนจะบอกว่าครีมกันแดดหน้าหรือตัวก็แล้วแต่ต้องทานะ ไม่ทาไม่ได้นะ กลับมาถ้าไม่ทาคือแบบผิวพังดำคล้ำยับเยินไม่ได้จ้ะ ยิ่งเป็นผู้หญิงก็ต้องทา คือทุกเพศทุกวัยคือออกจากบ้านควรทาจ้ะ อยู่บ้านไฟอย่างงี้คือก็ต้องทาเหมือนกันนะ หน้าจอคอมพิวเตอร์ หน้าจอมือถือต่างๆ ก็ต้องทาป้องกันได้ทุกคนจำเป็นต้องทา โอเค อ่ะ นี่มาถึงตัวนี้ละ จะบอกว่า อันนี้วันลองใช้ประมาณอยู่สองอาทิตย์แล้วนะคะ รู้สึกว่าเอ่อหน้ามันก็โอเค มันก็ดูแบบผ่องขึ้นนะคะ ประมาณคือมันเหมือนปรับปรับผิวให้มันมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าอันเนี้ยมันแอบมีเหมือนแบบกลิ่นน้ำหอมแรงเหมือนกันเนาะ แล้วก็ ถ้าใครกลัวแพ้กลัวอะไรทดสอบการแพ้ก่อนนะคะ ใต้ท้องแขนหรือว่าหลังใบหูประมาณนี้ละกันป้องกันการแพ้ถ้าใครกลัวแพ้นะคะ แต่อันนี้คือวาลองใช้แล้วไม่ไม่แพ้ไม่อะไรนะคะ เนื้อครีมของน้องเขานะคะ โอเคเราจะมาดูกันเลยนี่ประมาณนี้นะคะ เป็นครีมครีมขาวๆประมาณนี้นะคะ จะบอกว่าอันนี้นี่คือข้อดีคืออะไรรู้ไหมคะเขามีความเกลี่ยง่ายนะคะ ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ทิ้งคราบขาวหรือวอกอะไรเลยประมาณนี้นะจ๊ะนะคะที่บอกไปค่ะกลิ่นเขาจะมีความแบบ น้ำหอมอ่ะมันออกหน่อยนะคะแล้วก็บางคนอาจจะแพ้ได้ก็คือ test ก่อนละกันเนาะประมาณนี้นะคะ อันนี้ซื้อมาไม่แพงนะคะที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะในราคาแค่ ยี่สิบเก้า บาทเองทุกคนโอเคลองหาซื้อลองใช้กันละกันนะคะ เดี๋ยวว่าจะมาทาที่ผิวหน้าของวาให้ดูเลยนะคะว่าใช้มาแล้วนะคะ ประมาณนี้ก็คือไม่ได้แพ้อะไรนะทุกคนเนี่ยประมาณนี้เลยนะคะ หน้าผากก็ทาทาไปให้หมดเลย ก็คือใช้มาบ้างแล้วนะคะ ประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ นะคะ อันนี้คือใช้แล้วนะ หน้าไม่วอกแล้วก็หน้าไม่ drop ระหว่างวันนะคะทุกคน แล้วมันก็ซึมเร็วมาก เห็นไหมคะ เนี่ยม่านหน้ามันจะมีความซึมเร็ว นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ซึมเร็วด้วยแล้วก็ไม่เป็นคราบประมาณนี้นะคะ โอเคก็อยากให้ทุกคนลองใช้ลองหาซื้อตามกันดูแล้วกันนะคะเซเว่นใกล้บ้านทุกคนเลยเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะโอเคขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะคลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวอะไรก็แล้วแต่นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตรงนี้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นีเวียซันแอนด์ ซี แอนด์ อี